ทุกคนครับ ทุกคนเห็นเพชรด้านบนซ้ายด้านบนขวาของทุกท่านไหมครับ 14,698 แล้วทุกคนเห็นตรงกลางนี่ไหมครับ Mobius มาวันนี้นะฮะ แล้วก็วันนี้วันที่ 30 เมษายนเป็นวันเกิดของนางด้วยฮะ เรื่องมันเกิดขึ้นที่ว่า <coughs> ตู้ของนางเนี่ย เข้ามาให้สุ่มใช่ไหมฮะ แล้วก็มันมีเสียงขึ้นมาในหัวผมว่าแบบ เฮ้ยนายเข้ามาเล่นโฮไกเนี่ย ก็เพราะว่า Mobius เข้ามาในเกมนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมนายไม่ลองสุ่มดูล่ะไหนๆก็กลับมาแล้วตอนแรกนายไม่ได้นะได้เศษเนี่ยเศษเดี๋ยวนะ Mobius 17 เศษ รอบนี้กลับมาแล้ว เพชรเยอะกว่าเดิมด้วย ต้องลองเนี่ยผมก็แบบ เฮ้ย แล้วถ้าสุ่ม Mobius ก็มันก็ไม่ได้พวกเนี้ยมันไม่มีแม่ชีเราไม่ได้รีวิวแม่ชีเลยนะ เฮ้ย ใครสนแม่ชีวะ เฮ้ย สุ่มแม่งเลยละกัน ตั๋ว5ใบแรก ผมจะใช้ตั๋วธรรมดา5ใบแรก ผมไม่หวังละ ไม่ได้หวัง5ใบแรกอยู่แล้วเกลือแบบสนั่น ท้องฟ้าเอ๋ย จงเป็นใจแก่ข้าเถิด 4ใบแรก มันต้องมีตัวละครบ้างเนี่ย <laughs> 4มา ตั๋วใบสุดท้าย โอเค ถ้าใบแรกไม่มีตัวละครโผล่มาเนาะ จะเริ่ม 2,800 เพชร เมื่อกี้นี่ไอเศษมันขึ้นมา <laughs> ไอเศษมันขึ้นมา มันสัมผัสได้ถึงเกลือ ครับเกลือ อันนี้เกลือ มา เอางี้ดีกว่า Mobius ผมมีเงื่อนไขพิเศษมาให้ ถ้าเกิดว่าคุณออกมาให้ผม ในอีก 20 โลหน้า ผมจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Discord เป็นคุณ โอเคปะ คุณป้า ผมรู้ว่า Mobius ไม่ได้เกลียดผมเลยไอ้ <laughs> 25 โลทุกคน 25 โล <laughs> โอ้เย่โอ้ yes <laughs> ผมบอกแล้ว Mobius ไม่ได้เกลียดผมนี่ ตรงติ่งตรงนี้ก็ Mobius เหมือนกันโหเนี่ยเปลี่ยนเลย
今日の仕事は終わりました。
เปลี่ยนเลยเนี่ยตรงเนี้ย
用がなければ帰りましょう。
<laughs> เดี๋ยวนะ เปลี่ยนนะ
タップでキャラ。
Yes Yes Mobius เย้ วันนี้วันเกิดด้วยวัน
気になる。
Happy birthday ครับ
どうしてランチョさんは疲れを感じないの？
เปลี่ยนชื่อเกม Mobius ฟันใส แล้วก็ รัก ป้า โมบิ ที่สุด เลยครับ อิโมจิ ยิ้ม ยิ้มหน่อยดิ น่ารักน่ารัก เออ นี่ ก็คนมันดวงดีอะครับ <laughs> ก็ เหมือนเดิมฮะ เหมือนกับคลิปอื่นๆ ก็คือถ้าเกิดว่า ผมจะไปลองเล่นดูก่อนว่า เอ้ย ถ้า damage มันแรงอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องไปสุ่ม อาวุธประจำตัวก็ได้ เพราะว่าผมงบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เป็นสายฟรี แต่ถ้าเกิดว่า มัน เอ้ย ไม่ได้ มันต้องมีอาวุธประจำตัว ก็เดี๋ยวจะมาสุ่ม โอเคนะ ก็แบบดูตัวนี้ก็ 15 โล
今日の任務は何でしょうか？
ก็เอาอันนี้มา ได้มา ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฮะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยฮะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ